พลังความรักมีมากแค่ไหนดูได้จากจำนวนช่อดอกไม้นะคะ รวมถึงแฟนคลับค่ะที่เขามารอกันตั้งแต่เช้าเลย เพราะเป็นการกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งของคู่จิ้นซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ค่ะ ไม่ใช่การเล่นซีรีส์เหมือนเดิมแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นการขยับมาอยู่บนจอภาพยนตร์แทน ในภาพยนตร์วายสยองขวัญเรื่องดับแสงระวีค่ะ ซึ่งถือว่าผู้สร้างนะคะน่าจะจับทางถูกแล้วล่ะค่ะ เพราะตั้งแต่ปล่อยโปสเตอร์ออกมากระแสก็แรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งในไทยและทั่วโลกนะคะค่ะก็ทำให้ตัวนักแสดงเองค่ะกดดันไม่น้อยเลย เพราะถือเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต ด้านผู้กำกับคนดังค่ะออสบัณฑิตทองดีก็บอกว่าการเลือกนักแสดงที่มีชื่อเสียง และมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วเป็นเรื่องดีทำให้หน้าหนังดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งมารวมกับแนวสยองขวัญที่คนไทยชอบดูกันอยู่แล้ว ก็น่าจะยิ่งดึงคนดูได้มากขึ้นค่ะ
นักแสดงมีผลต่อหนังแน่ๆครับคือที่เขาเรียกว่าหน้าหนังเนี่ยคือถ้า หนังที่ไม่มีนักแสดงที่คนรู้จักหรือรู้จักน้อยๆเนี่ย มันก็เหมือนเราดูโปสเตอร์เราดูตัวอย่างเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ใครแสดงเราก็จะไม่สนใจมันก็ไม่น่าดูแต่ว่าหนึ่ง ต่อให้เป็นหนังที่เราไม่ได้สไตล์หนังที่ไม่ใช่เราชอบนะแต่ว่านักแสดงที่ดังๆที่เรารู้จักอ่ะเราก็จะสนใจขึ้นมาว่าเฮ้ยมันคนนี้แสดงเหรอเอ้ยน่าสนใจก็ทำให้หนังน่าสนใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆเนี่ยมันช่วยให้คนสนใจและคนอยากติดตามมากขึ้นอยู่แล้ว
ภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็แนวอีกครับแนวค่อนข้างออกแบบสยองขวัญซึ่งก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับน่าจะยากพอสมควรเลย
ใช่ ผมก็มีการเวิร์กช็อปมาบ้างแล้วด้วยครับผมแล้วก็เทคิวให้เต็มที่ไหมเต็มที่แน่นอน
เต็มที่อยู่แล้วครับ
ใช่อยากเล่นภาพยนตร์มานานมากเคยบอกพี่อ๊อฟว่า อยากเล่นภาพยนตร์เพราะอยากเห็นแบบเราอยู่ในจอใหญ่ที่ใหญ่กว่าโทรทัศน์อะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสเล่นเรื่องนี้
อีกข้อได้เปรียบของการเลือกนักแสดงวายมาเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์นะคะก็คือมองไกลถึงตลาดต่างประเทศค่ะ เพราะว่ากระแสวายของไทยยังขายดี และค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะคะ อย่างคู่ของซีกับนูนิวมีกลุ่มแฟนคลับจากจีนคอย support กันเยอะมากค่ะ เห็นได้จากการจัดส่งของมาร่วมแสดงความยินดีในงานบวงสรวงหนังเนี่ยแหละค่ะแหมแฟนคลับเยอะจริงๆนะคะ